Alphabet A to Z. A Ant มด B Ball ลูกบอล C Cat แมว D Dog สุนัข E Egg ไข่ F Fish ปลา G Goat แพะ H Horse ม้า I Ice น้ำแข็ง J Jam แยม K King พระราชา L Lion สิงโต M Monkey ลิง N Nest รัง O Orange ส้ม P Pig หมู Q Queen พระราชินี R Ring แหวน S Snake งู T Turtle เต่า U Umbrella ร่ม V Van รถตู้ W Whale ปลาวาฬ X Xylophone ระนาด Y Yo-yo โยโย่ Z Zebra ม้าลาย ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ A Ant มด B Ball ลูกบอล C Cat แมว D Dog สุนัข E Egg ไข่ F Fish ปลา G Goat แพะ H Horse ม้า I Ice น้ำแข็ง J Jam แยม K King พระราชา L Lion สิงโต M Monkey ลิง N Nest รัง O Orange ส้ม P Pig หมู Q Queen พระราชินี R Ring แหวน S Snake งู T Turtle เต่า U Umbrella ร่ม V Van รถตู้ W Whale ปลาวาฬ X Xylophone ระนาด Y Yo-yo โยโย่ Z Zebra ม้าลาย A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เก่งมาก ๆ เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง ทีชเชอร์มาแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ แบบนี้อีกนะคะ อยากให้ ทีชเชอร์มาแชร์ทำเรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิป หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ